ใครก็ตามนะครับที่มีปัญหาเรื่องของแอปแชทนะครับเพราะว่าทุกวันนี้แอปแชทมันมีจำนวนมากมายเหลือเกินนะครับจะมียี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้บางทีก็ส่งแชทมาทางนี้บางทีก็ส่งแชทมาอีกยี่ห้อหนึ่งบางทีก็ลืมตอบอันนี้แล้วก็ไปลืมตอบอันนั้นโอ้โหวุ่นวายกันไปหมดนะครับอยากจะรวมทุกแอปไว้ในแอปเดียวไหมครับ สนใจแล้วสิตอนนี้มันมีแอปหนึ่งครับชื่อว่า Beeper สามารถรวมแอปแชทสิบห้าแอปไว้ในหน้าเดียวกันแล้วแชทรวมกันอยู่ในนั้นเลย ผมว่าข่าวนี้หลายคนน่าจะชอบ <laughs> แอปตัวนี้มีชื่อว่า Beeper ครับเป็นผลงานของ Eric Migicovsky นะผู้ก่อตั้ง Pebble จำได้ไหมครับ Pebble ที่เป็น Smart Watch ตัวแรกๆเลยก่อน Apple Watch อีกนะ Pebble นี้ทำเป็น Kickstarter แล้วขายดีมากแล้วก็เจ๊งในสามรุ่นถัดมาเพราะว่าพัฒนาต่อไม่ได้ไม่มีสิทธิบัตรเป็นของตัวเองนะครับอันนี้คือบ่งบอกเลยนะในยุคนั้นนะว่าแบบ Kickstarter ที่แบบว่าเก่งๆมากๆคือคุณมีไอเดียดีมากๆแต่คุณไม่มีสิทธิบัตรคุณสู้รายใหญ่ๆยักษ์ใหญ่ไม่ได้นะครับเจอ Apple Watch เจอแบบพวกผู้ผลิตแบรนด์ใหญ่ๆทำเข้าไปพังหมดนะฮะแล้วก็ขายตัวเองให้ Fitbit ไปนะครับ Fitbit ก็เอาไปพัฒนาต่อเพราะว่า Fitbit ก็มีทรัพย์สินเป็นสิทธิบัตรอยู่บ้างนะครับปัจจุบันก็ คนคนนั้นเนี่ยคุณไมครอฟมิกิคอฟสกี้เนี่ยก็ไปเป็น partner ของ Y Combinator นะครับเปิดตัวแอปขึ้นมาตัวหนึ่งชื่อแอป Beeper ครับเป็นแอปที่มีจุดเด่นคือรองรับการเชื่อมต่อของแอปแชททั้งหมด สิบห้า ยี่ห้อ รวมไว้ในหน้าเดียวทุกอันมาอยู่ในที่นี้ทำให้คุณไม่พลาดการแชทอย่างแน่นอนนักแชทมืออาชีพต้องมีตัวนี้เลยโอ้สุดยอดนะฮะ สิบห้า แอปแชทที่รวมอยู่ใน Beeper ตัวนี้มีอะไรบ้างมี WhatsApp ครับ Facebook Messenger iMessage ของ Apple Android Message นะครับ Telegram Twitter Slack Hangouts Instagram Skype IRC โอ้โห ยังมีคนใช้อยู่ Matrix เฮ้ย ไม่รู้จัก <laughs> Discord โอเค วงการเกม Signal และเครือข่ายของ Beeper เอง รวมทั้งหมด สิบห้า แพลตฟอร์มด้วยกัน ขาดอะไรล่ะ โอ้ ผมว่าแอปตัวนี้นะ ในระดับโลกอาจจะฮือฮา แต่ในประเทศไทยอาจจะไม่ฮือฮา เพราะว่าไม่มี line <laughs> ต้องไปถามคนทำ Beeper you know line line ที่ส่งสติกเกอร์ส่งสวัสดีวันจันทร์กันทุกวี่ทุกวันเนี่ย you know <laughs> นะครับ ถ้าไม่มี line นี่จบคนไทยไม่เอานะฮะ คนไทยอยากได้ line นะฮะ แม่เสียดาย แต่แอปนี้ไม่ฟรีนะครับ <laughs> หลายคนน่าจะถอยไปเลยพอบอกแอปนี้ไม่ฟรีนะฮะ คิดค่าบริการ สิบ ดอลลาร์ต่อเดือนโอ้โหเดือนหนึ่งสามร้อยบาทเนี่ยโอ้โหแพงเหมือนกันนะ แต่ว่ามันข้อดีคือสำหรับคนที่ใช้แอปแชท คืออย่างผมเองเนี่ย ผมก็เจอปัญหา ลูกค้าเนี่ยมาจากทุกทิศทุกทางเลยนะครับ มาทาง WhatsApp บ้างนะ ลูกค้าที่เป็นเมืองนอกเขาจะชอบใช้ WhatsApp ส่วนลูกค้าไทยที่เป็นวัยรุ่นชอบใช้ line นะฮะ ลูกค้าที่ที่รู้ว่า line ไม่ดียังไงนะฮะ คือ line เนี่ยมันไม่เก็บข้อมูลให้แล้วก็หายแล้วก็เซฟไฟล์ก็ไม่อะไรเงี้ยวุ่นวายไฟล์ต้องมานั่งตามกันอะไรเงี้ยนะฮะ แล้ว backup ก็ไม่ได้ใช้หลายเครื่องก็ไม่ได้อย่างเงี้ย อันนี้คือข้อจำกัดของ line นะฮะ คนที่รู้เรื่องพวกนี้เนี่ยที่เป็นลูกค้าผมเขาก็จะใช้ Facebook Messenger ดีที่สุด Facebook Messenger มีอยู่ในทุกเครื่อง ลงเมื่อไหร่ของเก่าร้อยวันพันปี ตั้งแต่เราเริ่มเล่น Facebook ครั้งแรกในชีวิตมันก็มาอยู่ในนั้นดาวน์โหลดได้ตลอด เก็บไว้ให้ตลอด ไม่ใช้กัน ใช้เพราะว่ามีสวัสดีวันจันทร์ใน line แค่นั้นเอง <laughs> ทำไมก็ไม่รู้นะ เนี่ยเออ แต่เนี่ยอย่างเงี้ยดีสำหรับผมไอ้ตัว Beeper ตัวนี้นะฮะ เพราะว่าทุกแอปก็ใช้กันหมดนี่เลย บางทีเราไปอีเวนต์เมืองนอกนะ เราไปเจอแบบเขาใช้ Slack ก็มี เออ นะฮะ ใช้ Telegram ก็มีนะครับ ก็แปลกๆดีครับ ก็หลายๆยี่ห้อก็รวมอยู่ในนี้เลย คือเวลาดูหน้าจอแชทนะฮะ มันจะมีทุกยี่ห้อเลย เราต้องดูไอคอนว่าคนคนนั้นมาจากแอปตัวไหน <laughs> มันจะเรียงกันมาเลยตามไทม์ไลน์เป็นเวลาว่าใครมาก่อนมาหลัง แล้วก็มีตามหน้าแอปว่าไอตัวนี้มาจากแอปไหน แล้วเราก็ตอบ พอเราตอบกลับไปจาก Beeper มันจะยิงครับ เขาใช้วิธีทะลุ เอ พี ไอ ใช้ เอ พี ไอ กลางแล้วก็ทะลุออกไปทุกที่ให้ เขาถึงต้องไปเชื่อมต่อกับทุกแอปเขาถึงต้องคิดค่าบริการเรา มันไม่ฟรีตรงนี้แหละ แต่เขาอำนวยความสะดวกให้เราไง ก็ยิงออกไปทุกแอปให้เราตอบได้ในที่เดียว ซึ่งผมว่าคนที่แชทเพื่อธุรกิจแชทเพื่อการทำงานทำงานคุ้มค่าครับสำหรับ สิบ ดอลลาร์ต่อเดือนนะครับ ผมยังไม่ได้ลองใช้ดูเหมือนกัน แต่คิดว่าอยากใช้อยู่นะครับ เดี๋ยวจะไปลองดาวน์โหลดแล้วลองใช้ดูบ้างนะครับ อ่ะ ใครพร้อมที่จะเสียเงินหรืออยากได้ความสะดวกสบายนี้ก็ไปลองใช้ดู Beeper
ล้ำหน้าโชว์